สวัสดีค่ะ อ้อมใจนะคะ อ้อมใจก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ผ่านคอร์สออนไลน์สายปังบอกได้เลยนะคะว่าคอร์สนี้คุ้มค่ามากๆ เมื่อท่านเข้ามาเรียนรู้ท่านจะรู้เลยทุกเทคนิค ตั้งแต่การสร้างเพจสร้างไม่เป็นทำยังไงเรามีคู่มือให้ละเอียดยิบทามตาม มีพี่เลี้ยงประกบและท่านจะรู้ว่าเมื่อท่านเข้ามาคอร์สนี้ท่านจะได้ความรู้กลับไปมากเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าตรงเนี้ยเห็นผลจริงนะคะ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก เพราะว่า สาม วันที่เรียนมานี้ทุกคนมียอดแน่นอน รวมทั้งตัวอ้อม สาม วันนี้มียอดส่งทุกวันเลย ฉะนั้นนะคะท่านที่กำลังลังเลอยู่บอกเลยค่ะ รีบลงมาเรียน รีบลงมือทำแล้วท่านจะรู้ว่าออนไลน์ปังมีของจริงที่นี่แน่นอนค่ะ
ผมไปนะครับ ตัวผมเองนะครับได้เข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์สายปังนะครับทำให้ได้ความรู้และเทคนิคมากมายนะครับ ซึ่งคอร์สนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากๆนะครับทำให้ผมเนี่ยมีผลลัพธ์นะครับจากการทำ ad โฆษณานะครับหรือการทำออนไลน์นะครับเพียงใช้งบเพียงแค่ หกสิบหก บาทนะครับ
คอร์สออนไลน์สายปัง
จะมีที่ไหนคะสามวันได้ทุกอย่าง
มาเรียนแล้วดีมากๆเลยค่ะ
เรียนแล้วสิ่งที่ได้ก็คือการ setting ต่างๆที่เราเคยคิดว่าเรารู้
สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของความรู้ทางด้าน ไอทีนะคะ
เพราะหมื่นหมื่นแสนแสนมันยังไม่ได้อะไร มันยังทำอะไรต่อไปไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้
ไม่เคยทำอะไรเลยหลังจากได้เข้าเรียนออนไลน์สายปังสามวันนี้ทำให้หนูสร้างเพจได้ ยิง Google ได้ยิง Facebook ได้
ความรู้ที่ได้ก็คือได้เปิดร้านนะคะบน Google นะคะแล้วก็ได้เรียนรู้ ไลน์ โอ เอ นะคะ
การเรียนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำได้จริง
วันนี้ตัดสินใจมาเรียนคอร์สออนไลน์สายปังของโค้ชไอซ์นะคะ ประทับใจมากค่ะ
ได้ความรู้เต็มที่มาก
รู้สึกประทับใจในเรื่องของที่อาจารย์ไอซ์และพี่เลี้ยง
ประทับใจมากทั้งอาจารย์ไอซ์ซึ่งเป็นผู้สอนนะคะ แล้วก็ทีมงานที่คอยช่วยให้คำแนะนำต่างๆ คือสอนแบบไม่กักไม่อะไรทั้งนั้น สงสัยอะไรถามได้หมดค่ะ ในกับงาน ad ผ่าน Google ผ่าน Facebook นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่เคยเรียน ครั้งนี้ได้รับความรู้เต็มที่ค่ะ
คอร์สออนไลน์สายปัง
ปัง
ปัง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 
ปัง
ปัง